รู้สึกอย่างไรกับการเป็นหัวหน้าห้อง
เหนื่อยค่ะ
นี่ โอเลี้ยงยกล้อ
กินเรากินเรา
พีทยี่สิบบาทได้ยะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวตูดค่ะ
อะไรอะไรอะไรนะครับ
ตื่นเต้น
แล้วคุณคิดคิดยังไงกับเวทีครับ
ใหญ่แม่งค่ะ
เธอหนาวไหม เธอหนาวไหม
เสียเวลาจริง ว่าเอ้ากลับมาแล้วมามามากินข้าวกินข้าวแต่ผมไม่มีเวลามากนะผมเอาขึ้นเอาไว้
You about What is this?
โอ้ย
ไปเดี๋ยวใครล้าง
ไอ้น่ารัก
มีคลิปถ่ายไว้ด้วยว่าทำอะไรไว้อะ
มามาลงแน่
ไม่เอาค่ะไม่ว่างเห็นป้าปอยทำอะไรอยู่ ทำงานบ้านไม่ใช่
งานบ้าน
การบ้านค่ะ
เออ จบไหม
กาก
You are very annoying.
ถ้ากูกาไม่ว่าแต่โคนันไม่กาเออไม่พูดอังกฤษไม่พูดไกลๆไป
คนนั้น
ต่อดิ
ไม่โตเลยอ่ะ
เออก็เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรปีนี้มีสามร้อยสิบห้าวันแต่ปัจจุบันนั้นมันมีเจ็ดร้อยสามสิบกว่าตอนแล้วที่เขาดูอ่ะนะเขาก็เลยไม่รู้
พระเยซูก็ลงพระเยซูก็ลง
เขาว่าเขาแผ่เมตตาแล้วเขาไม่ได้เป็นคนฆ่ากบเองเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาแผ่เมตตาให้กบแล้วไม่เกี่ยวเขาแผ่เมตตา
เขาแผ่พระเยซูบอกพระเยซูว่า
ไม่รู้เขานับถือศาสนาพุทธเขาไม่ ได้นับถือศาสนาคริสต์จบไหม
แต่พระเยซูเป็นคนเกิดกบ
แผ่แผ่ไปให้พระเยซูเร็ว เขาเขาแผ่เมตตาให้แล้วเขาบอกว่าเขาขอโทษเขาจะไม่ทำให้ผมผิดหวังเขาต้องใช้
เขาฆ่ามาแล้วแต่เขาฆ่ามาแล้วแล้วเวลาแกเรียนแกก็ไปฆ่ามันอีกแกก็ไปฆ่าตัวใหม่อีกแกไปฆ่าแมลงสาบแกไป
เขาไม่ได้ฆ่า เขาไม่ได้ฆ่าเขาทำใจไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นการศึกษานะคนเราต้องมีการศึกษา บางทีก็มีการศึกษาชีวิตเล็กๆน้อยๆเพื่อการศึกษา
เอามีดมาฆ่าปลากันศึกษามาแก
ไม่ เขาไม่ผิดเขาไม่ผิด
แกผิด
เขาอุตส่าห์แผ่เมตตาแล้วนะ
แกฆ่าสัตว์แกเอาสัตว์สงวนมาฆ่า
เออมันฆ่ามันฆ่ามันแพ้นั่น
สัตว์สงวนของพระเยซู สัตว์ให้หลังออกไป
มันตายแล้วมันตายแล้ว
แล้วแกไปผ่ามันอีกทรมานมันอะแกนี่ร้ายกาจตายแล้วมันตาย
เขาก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันเป็นการศึกษาเข้าใจไหมน่าน
คุณกำลังทำอะไรครับ
ตำแหน่ง
ผมรู้สึกว่ามือคุณเหม็นไหมครับ
เหม็นมาก
คุณลองดมสิครับ
รัตติตา ยี่สิบเก้า นะ ขอโทษ ขอโทษ ลำธาร ยี่สิบหกจุดห้า วชิรปราณี สิบเจ็ด
อาบน้ำใช้อย่างนู้นอย่างนี้ ผ้าขาวม้าเห็นไหม มันมีประโยชน์ใช้ ใช้ให้เด็กนอนได้ไหมลูกนอนผ้าห่มแทนผ้าห่มก็ได้ใช้ใช้ผูกเป็นเปลอะไรก็เรียกนะเปลให้เด็กนอนลูก
กะหรี่ฆ่ากบทุกคนจำไว้นี่คือกะหรี่ฆ่ากบปิดได้แล้ว
กะลี กะลี กะลีเว้ย
กะหรี่ฆ่ากบมันขอลาย
ใครกะลี
กะหรี่ฆ่ากบ
ใครกะลีมึงสิกะลีกูไม่กะลีกูเป็นเด็กเด็กดีเข้าใจไหมเออไป
ภาวิน
ถ้าจะอย่างนั้นอีกเขาควายเหรอ
มันมีถึงข้ององูนะคะ หนูจะกากาจอจานมาทำเพื่อ
จอจาน คุณทำอะไรครับ
ทำเกี๊ยว
ทำเกี๊ยวเหรอครับ ในตอนแรกเขาบอกว่าทำแหนมนะครับ
ก็แหนมเกี๊ยว
แหนมเกี๊ยว
กระเทียมทอด กระเทียมทอดจริงๆนะ มันไม่ใช่แหนมทอดอ่ะมัน
มันคืออะไรครับ
มันคือกระเทียมทอด กระเทียมห่อเกี๊ยวทอด มันไม่ใช่แหนมห่อเกี๊ยว
นี่คืออะไรครับ
กระเทียม
กระเทียมทอด
กระเทียมทอด
เมฆเมฆเมฆ อยากอมกลวยอ่ะ
น่ารักแอบแบลนิสัยดีที่สุดในโลก นี่คือตัวฉันค่ะ
ใช่ชอบทวงตังค์เป็นเหตุอะไรที่ก็ต้องทวงสิทวงทวงทวงทำไม
เอาข้อความถึงแสนหน่อยครับ
กะลี
เอาใหม่ครับชัดชัดชัด
กะลี
นี่นะ
ขอบคุณมาก
ให้เธอดูให้เธอเปิดหนังสือเร็วครับเปิดหนังสือ
ไอ้กะลี ไอ้กะลี
อย่าดูของ
สองนิ้ว สองนิ้ว
มียี่สิบ ใช่ค่ะเชื่อผมด้วย
ห้าสิบ
ห้าสิบดอกกี่บาทครับ
ห้าร้อย
คุณให้ใครครับ
ใช่
มีข่าวว่าคุณซื้อกุหลาบให้ตัวเองจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ
เอิมช่วยเอาภาพในวิดีโอไปเปรียบเทียบกับภาพที่ถ่ายใน ไอโฟน นะครับ คือ แม่งโคตรแตกต่าง โอ้โห
กูผลักของมึงล้มในอีพีท
ขาวม้าเนี่ย ใส่แล้วก็เอาดินปิดบนก่อกองไฟนะครับด้านบนนะครับกองไฟนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จก็เอากองไฟนั้นออกเอาดินนั้นออก ดึงผ้าขาวม้าที่หุงข้าวนะครับเอาขึ้นมา ข้าวกินได้ข้าวสุกแล้วข้าวสวย
ไม่อยากใช้วิธีอยากมากๆเดี๋ยวเธอจะเครียดไม่อยากเรียนแต่ถ้าไม่ใช้เธอเรียนไหมเธอไม่เรียนเธอก็เอออยู่เออไม่ว่างเพื่อนก็ไม่ได้เรียนเธอก็พูดไม่รู้เรื่องสรุปว่าไม่รู้เธอสอนอะไร แล้วคนที่ไม่ตั้งใจเรียนที่ไม่เรียนจะเข้ามาทำไม เป็นมลภาวะของโลกทำไม